โลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Assoluto Racing นะครับผมซึ่งวันนี้ก็มาถึงแล้วทุกคนวันที่ทุกคนรอคอยและลอยคอนะฮะ <laughs> วันที่ drop rate คูณ 2 นั่นเองนะครับผมตอนนี้ก็มี เขาฉลองอะไรนะเดี๋ยวผมกดดูก่อน เขาบอกว่าเขาฉลอง Twitter นะครับผมครบ 10,000 follow แล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่ 5 แล้วจะบอกว่าผมก็เพิ่งรู้นะครับเพิ่งมารับเอง เสียดาย4 วันเขาแจกทองนะครับผม 4-5 วันนี่แหละเขาแจกทองเนี่ยตอนนี้ผมมีทองอยู่ 1,500 ครับผม ผมคิดว่าวันนี้ผมน่าจะเป็นคนดวงดีแหละทุกคน <laughs> ผมเปิดทีไรผมไม่ได้รถอะไรเจ๋งๆเขาสักทีเลยนะเขาบอกว่าเนี่ย ช่วงเทศกาลฉลองเนี่ยเขามีรถเจ๋งๆนะไม่ว่าจะเป็น R34 ที่ผมอยากได้มานานแล้วเปิดตั้งแต่ต้นเกมจนตอนนี้ก็ยังไม่เคยได้สักทีนะครับมี F1 แล้วก็มี Porsche นะครับผมมี GR Supra นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดิ วันนี้ขอสักหนึ่งคันไม่ F1 ก็ R34 นะครับมาเปิดพร้อมลุย โอ้โหแดงแป๊ดมาเลย <laughs> แดงอย่างนี้นี่โอ้โหรถซ้ำแน่นอนเนี่ยผมว่า BM ครับผม M2 Aero นะครับเหมือนผมยังไม่มีนะคันนี้ยังไม่เคยเห็นเลยได้เงิน 10,000 10,000 3,000 10,000 10,000 3,000 โอ้โห <laughs> ไม่ได้รถเจ๋งๆกับเขาเลยอ่ะ เมื่อกี้มันขึ้นว่ามีแล้วด้วยนะครับ M2 นะ อ่ะอีกรอบหนึ่งดิอีกรอบหนึ่งดิ ผมว่ารถเจ๋งๆต้องมาละ แดงแป๊ดมาเลยอย่าบอกนะ BM อีกอ่ะ BM ครับผม <laughs> 3,000 10,000 3,000 10,000 3,000 10,000 โอ้ ไอ้ตายเถอะ ไม่ได้รถอะไรเจ๋งๆเลย โอ้เอาตั๋วฟรีมาเปิดก็ได้มาอ่ะผมมีตั๋วฟรีอยู่3ใบครับผม ไหนลองดูดิ รถมาไหม ไม่ได้อะไรกับเขาเลย โอ้ทำไมดวงแห้งขนาดนี้เนี่ย ต้องเติมสัก 300,000 จะมั้งเนี่ยถึงจะได้รถ โอ้โห แดงแป๊ดอย่างนี้กด skip ได้เลยครับผม Subaru Impreza โอ้รถเจ๋งๆต้องมาแล้ว F1 ก็ได้มา F1 มา F1 F1 F โอ้โห 10,000 ปกติอ่ะ ถ้าเปิด500ทองอ่ะมันจะได้รถ2คันนะถ้า drop rate คูณ2นะทุกคนแต่นี่ได้รถแค่คันเดียวอ่ะ ผมว่ามันไม่ใช่แล้วนะผมว่า Developer ต้องผิดพลาดอะไรทางเทคนิคสักนิดนึงแล้วล่ะ R34 ทำไมไม่มาสักที มา500ทองสุดท้ายดูซิว่าจะได้ R34 หรือเปล่าลุยจัดไป จัดโอ้โห ไม่มีแรงเชียร์เลย <laughs> <laughs> Evo มาครับผม Evo สเปคอะไรสักอย่าง อ๋อ เป็นแค่ Aero เฉยๆ เป็น part aero นะฮะ 10,000 3,000 3,000 3,000 10,000 แล้วรถกูอยู่ไหน รถกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้ my god นี่ drop rate คูณ2จริงปะเนี่ย ดูดิ หายแวบไปกับตาครับ 1,500 ทอง <laughs> ลุงนี้กูไม่เปิดดีกว่า <laughs> โอ้ย ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อแล้ววะ <laughs> พูดไม่ออก โอเค ไหนๆรถมันก็ล้นคลังขนาดนี้แล้วนะ มีรถเป็นร้อยกว่าคันเนี่ยซ้ำกันบ้างไม่ซ้ำกันบ้างนะผมก็ไม่รู้จะเล่นรถอะไรเลยคราวเนี้ย เอา รถอะไรไปวิ่งดีวะ เดี๋ยวผมไปดูห้องออนไลน์ก่อนเขาเล่นอะไรกัน ไปที่ Racing นะครับ แล้วก็ Multiplayer นะฮะ ดูซิห้องออนไลน์เขาเล่นอะไรกัน ช่วงนี้คนไทยจะเล่นกันเยอะหรือเปล่านะครับ JDM Drag Airport เฮ้ย JDM Drag เหรอ เอารถอะไรไป drag ดีอะทุกคน ผมว่าเอาอะไรไป drag ดีวะทุกคนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คิดไม่ออก นี่ผมมี Supra Drag อยู่คันหนึ่ง ไป JDM Drag Airport นะครับ เอา Supra ตัวเก่านะครับผม Supra ปีอะไรไม่รู้ เป็น Mark 3อ่ะ มาครับ Supra มาแล้ว มา คันนี้ที่เป็นรถ drag นะจะบอกให้ ดูซิว่าจะ drag สู้คนอื่นไหวหรือเปล่านะครับ ไป JDM Drag ใช่ไหม เดี๋ยวเจอ โอ้ยอิจฉาคนได้ F1 ว่ะ มาครับ มาครับ มาครับพร้อมลุยครับ พร้อมลุย พร้อมลุย 3 2 1 แล้ว มาครับผม มาดูซิว่าใครจะเร็วกว่ากัน พร้อม 3 2 1 ไป อย่าไป อย่าไป เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ผมตามคนอื่นทันว่ะ <laughs> เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ Supra ครับ Supra วิทำไมมันแรงกันจังวะ มันออกตัวก่อนหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมตามใครไม่ทันเลยอะ ไปครับ Supra Drag Supra Drag โอ้ย อุ้ย อุ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว เดี๋ยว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  <laughs> กูเพิ่งเข้าห้องมาเอง โอ้ ตกฉากแล้ว เรียบร้อยเลย ทำอะไรไม่ได้ครับ นอกจากจะต้องกดออก <laughs> ไหนมีห้องคนไทยนะ นี่ drift คนไทย เดี๋ยวผมไปเอารถ drift มาก่อน รถ drift นี่ต้องเป็นรถขับหลังนะครับผม มาเดี๋ยวเราเอา S14 ไป drift กันนะครับผม พร้อมลุยพร้อมลุย รู้สึกก็จะไม่เจอคนไทยเลยว่ะ สงสัยคนสร้างห้องเขาไปแล้วทุกคน ไปครับผม drift ขึ้นเขากันชิวๆนะ มันต้อง500ม้าดิมันถึงจะแรงนะ นี่มันต้องแบบนี้ ไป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  ไปครับนี่ drift โชว์ drift โชว์ เป็นไงทุกคน เนียนเนียนเนียน รถ drift เนี่ยผมแนะนำว่าให้แรงสักหน่อยหนึ่งนะครับผม แล้วก็อย่าลืมปรับเซตมาด้วยนะครับ ไปไปยาวไปยาวไป นี่ drift โชว์ drift โชว์โอ้ยชนขอบ ชนขอบชนขอบเดี๋ยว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  ไม่ได้เล่นนานมัน drift ไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ยาวไปครับ นี่ drift ขึ้นเขา drift ขึ้นเขา drift เขายาวไป ถ้ารถมันแรงอ่ะมันจะ drift ได้ smooth ครับผมมันจะ drift ได้เรื่อยๆนะทุกคนแต่ถ้ารถมันไม่แรงอ่ะมันจะ drift ได้แบบไม่ค่อยไป เขาเรียกว่าไงอ่ะมัน drift ได้แบบ ไม่ smooth อ่ะมันต้องรถแรงๆหน่อยนะครับ มันจะได้ drift ได้แบบว่าตลอดเส้นทางนะครับผม ไปโหไม่ได้เล่นเกมนี้นานมาก มีหลายคนขอเกมนี้มานะผมก็ไม่เล่นต่อก็เพราะว่าไม่รู้จะเล่นอะไรนะ มันไม่ค่อยมีอัปเดตขึ้นมานะครับ โอเค ต่อไปขาลงครับ ไปขาลง drift ต่อ ยาวไป นี่สวยๆ สวยๆครับสวยๆ drift ขาลง drift ขาลง อุ้ยแหกโค้งแหกโค้ง ได้อยู่ได้อยู่ อย่าไปครับพี่น้อง เกมนี้ผมว่า drift ง่ายนะเพราะว่าตัวช่วย drift เนี่ยมัน ค่อนข้างเสถียรนะครับแล้วก็เนียนไปกับ เราได้เลยเนี่ยเห็นไหม คือเราไม่ต้องไปเลี้ยวอะไรให้มากมายนะครับ เดี๋ยวไปครับเฮ้ย FC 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 drift สวยว่ะ FC นี่ไม่ใช่ย่อมาจากแฟนคลับนะหมายถึงชื่อรุ่นรถนะครับผม Mazda RX-7 นะครับ ไปครับผมยาวไป ยาวไปครับยาวไปครับ นี่ ปกติผมเล่นเกมนี้ผมก็จะ drift อย่างเดียวนะผมไม่ค่อยได้ไป drag อะไรกับเขาหรอก แต่อย่างในกลุ่มไทยส่วนใหญ่เขาจะไป drag กันที่สนามบินนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบ drift มากกว่านะครับเกมนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ ไหนห้องคนไทยเขาส่วนใหญ่เขาไปอยู่ airport กันอะ เราก็ไม่มีรถอะไรที่จะไปแข่งกับเขาไหววะนอกจากเป็นพวก GTR อะไรอย่างเงี้ยนะโอเคมา ดูซิจะไปวิ่งทันเขาหรือเปล่า น่าจะพอวิ่งทันชาวบ้านเขาบ้างแหละทุกคน มาครับ ไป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 80 80 140อ่ะเกียร์ประมาณนี้ ไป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 ไหนดูซิว่าเราจะสู้คนอื่นไหวหรือเปล่านะทุกคน ผมเจอแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ผมเจอแต่รถแรงๆทั้งนั้นเลยว่ะ มาครับมาครับ เจอซูเปอร์ว่ะทุกคน เจอซูเปอร์แล้วผมจะไหวไหมเนี่ย <laughs> มาครับ พร้อมลุยพร้อมลุย ผมว่าน่าจะตามซูเปอร์ทันอยู่แหละแต่อาจจะ ไม่ได้แบบตามตูดติดๆนะครับผม มาพร้อม มี burn ยางกันด้วยมี burn ออกมี burn ออก ผมว่าขับ drag อะ รถขับสี่กำลังดีครับผม มาครับ พร้อม เขามีแต่3 2 1นี่1 2 3มา ไปครับ ไปครับลุย ลุย ลุยครับ จะโดนแดกตอนปลายหรือเปล่าวะทุกคน ผมอาจจะได้ต้นนะแต่ปลายผมอาจจะไม่ได้นะครับ ดูดิดูดิดูซูเปอร์มันไหลมาดิ โอ้ดูซูเปอร์มันไหลมาดิ โอ้ซูเปอร์ไหลมาครับ ซูเปอร์ไหลมาครับโอ้โหดูซูเปอร์ไหลไหล ไหล ไหลโอ้โหเกือบแซงผมได้แล้วอะ โอ้โห มันไหลว่ะซูเปอร์มันไหลทุกคน แรงจัดแรงจัด แรงจนนุ่นออกนอก map ไปแล้ว <laughs> แรงเกินเอ้าบินไปแล้วนุ่น โอ้รถแรงจัดรถแรงจัด เจอเด็กคันแรงๆทั้งนั้นเลยว่ะทุกคนนะ มาพร้อมพร้อมพร้อม น่าอยากได้ GTR คันนั้นน่ะ R34 Z จูนนะทุกคน เสียดายเปิดไปได้กับเขาเลย ได้แต่เกลือ ได้แต่เกลือเต็มกระเป๋าเลยนะครับ ใครนับใครนับ ไม่มีใครนับใช่ไหมเดี๋ยวเรานับเองนะละกัน2 1มาครับ นับเองก็ได้ พร้อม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  เราจะออกตัวตอนที่ไอ้นี้มันหายนะครับผม ไอตัวเลขมันหายนะครับเฮ้ยแสง34แสง34ไปแล้วไปแล้วโอ้ โหซูป้าดูซูป้ามันมา ดูซูป้ามันไหลซูป้ามันไหล <laughs> โอ้โหไปแล้ว โอ้ซูป้าแม่งไหลยาวมากทุกคน โอ้ดูดิ ซูป้าไหลอ่ะ โอ้แรงจัดแรงจัด ซูป้าแม่งแรงจริงว่ะ ผมว่าถ้าผมจูนเกียร์5เกียร์6ดีๆนะให้มันแบบว่า ใหญ่ขึ้นนิดนึงนะผมบอกได้เลยว่าซูป้าตามไม่ทันหรอก <laughs> อันนี้ซูป้ามันได้ปลายอ่ะเราไม่ได้ปลายนะครับ ถ้าเราได้ปลายสักนิดนึงนะ ผมว่า สบายๆชิวๆนะครับผม แหมแต่ก็แอบเสียดายนิดนึงนะ แอบเสียดายนิดนึงนะครับ มาเดี๋ยวรอคันสีฟ้าก่อน รถแรงรถแรงรถแรง รถแรงๆกันทั้งนั้น นับเลยครับผม เอาของใครก่อนวะเนี่ย <laughs> แต่ขึ้นพร้อมกันแหละมา พร้อม พร้อมลุยพร้อมลุย ไม่มีใครออกตัววะ มาครับ GTR เจอ GTR โอ้โห มันไปแล้วว่ะ มันไปนู่นนะทุกคน เนี่ยเกียร์5เราไม่ได้นะ เกียร์5เกียร์6เราแบบไม่ไหลไง ถ้าจูนอีกนิดนึงนะผมว่า วิ่งดีแน่นอนนะครับผม โอ้เย่ โอ้ my god ไหลออกมา โอเค มาเปลี่ยนด่านดีกว่านะครับ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อเล่นแต่แดกอย่างเดียว <laughs> เอาคันไหนไปเล่นต่อดีอะ ผมเอารถคันโปรดผมไปแล้วกันนะครับลูกรักผมนะฮะ นั่นก็คือเจ้า 86 Pandem นั่นเองนะครับ เอาไปเล่น drift ไง drift โอ้โห ห้อง drift นี่ก็เต็มว่ะ เข้าไม่ได้เลยเนี่ยอันนี้ด่านบนเขานะครับผม อันนี้เป็นจูน drift สไตล์ผมนะครับ เรามา drift กันบ้างนะครับกับเจ้า 86 คันสีเขียวคันนี้นะครับผม ไปพร้อมลุย คันนี้ผมจูน diff ประมาณเกียร์3เกียร์4นะครับ จะไม่เอา top speed นะ เอา drift อย่างเดียว ก็จะไหลประมาณนี้ทุกคน โอเค คันนี้ยิ่งเหยียบตูดยิ่งออกเลยครับ ผมเซตไว้อย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นเวลาเข้าโค้งนี่ บอกได้เลยว่าตูดปัดมากๆนะครับ ไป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  โอเคครับ มาขาขึ้นเขา เหยียบไปครับ เหยียบไป มายาวไปยาวไป ยาวไปครับ drift สไตล์ยามาตั้ม ไปไปยาวไป นี่ <laughs> เหยียบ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 แล้วรู้สึกว่าเทอร์โบไม่ทำงาน รถไม่เร่งเมื่อกี้ โอเคครับ ไปครับยาวไป เนี่ยนะผมก็จะมาเล่นประมาณนี้แหละ ถ้าผมเข้าเกมมานะครับ มา drift เล่นแบบว่ากินลมชมวิวนะ บนเขา เขาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรเหมือนกัน ไป โหเราไม่ได้ไป drift เป็นขบวนเหมือนเขาเลยว่ะ แวบ ไปครับขาลง ขาลงขาลงขาลง นี่ ผมว่ามุมกล้องแบบนี้ก็สนุกดีนะ มุมกล้องแบบมันสายๆอะ สายไปสายมาไงไม่รู้ บอกไม่ถูก โอ้ยโอ้ย มาเร็วเกิน ไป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  ไม่ได้เล่นนานผมอาจจะดิฟแย่ๆหน่อยนะทุกคน ยังหลอนๆมืออยู่เลยเนี่ย จะได้เปิดกาชาปองไม่ได้รถเจ๋งๆจากเขาอะ ผมต้องไปทำบุญบ่อยๆแล้วนะเนี่ย เกี่ยวไหมทุกคน บางคนได้ตั๋วใบเดียวอะ แล้วได้ R34 โอ้โหผมโคตรดีใจเลยอะ <laughs> ผมนี่เปิดมาตั้งแต่เกมแบบว่า ช่วงแรกๆนะ ตั้งแต่ช่วงแรกๆของเกมที่เปิดมา ไม่ได้อะไรกับเขาเลย ไปพี่ R34 ปะทะ R34 ครับ ไปดิฟกันเป็นกลุ่มหน่อย ทำไมเขา drift เร็วกันจังวะ ผมจะตามเขาไม่ทันนะทุกคนนะ ไปอย่าไปอย่าไป เว้ย FC คันนั้น drift เร็วมากเลยว่ะ หรือว่าผม drift กากว่าตามเขาไม่ทัน <laughs> จะ tandem ซะหน่อย tandem ใกล้ๆซะหน่อยนะครับ โอ้ยตูดออก ตูดออกเยอะเกินไปหน่อย เอ๊ยอย่าไปอย่าไป โอ้ตามไม่ทันนะผม อ่ะประมาณนี้แล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้ ก็มาสุ่มกาชาปองให้ดูนะครับว่า drop rate คูณ2นั้นก็ได้รถคันเดียวเหมือนกัน <laughs> ไม่ตายเถอะทำไมเราไม่ได้อะไรกับดีๆกับเขาเลยเนี่ยโธ่ก็โอเคครับผมวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กันที่ด้วยแล้วกันนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับบ๊ายบาย